ดูดิ ผมเนี่ย เออ ผมนี่นะ ไม่ใช่ผมนี่นะ สวยอ่ะ แล้วดูแบบผมพลิ้วด้วยนะ อ่า สวัสดีครับผมพบกับผม TOPTATOO กับพี่หมีพูดได้ครับ วันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่อง figure กันครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับที่ผมเพิ่งซื้อมานะ กล่องค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็แบกมาลำบากลำบนมาก เพราะว่าผมไปรับมาจากเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับผม อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาแกะดูกันเลยนะฮะ นี่ครับ ตะแดงเห็นไหมครับงานอะไรมาอีกแล้วกล่องใหญ่ผมบอกแล้วว่าผมจะซื้อกล่องใหญ่ให้ครบทุกตัวนะครับผมกับงาน บี ดับเบิลยู เอฟ ซี Super Master Star Piece The Super Saiyan โฟร์ Sun Goku ขอเรียกย่อๆว่างาน SMSP แล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็น The Blood นะ ก็คือไม่ใช่เป็นสีมังงะแต่อย่างใดเป็น The Blood ก็คือก็เป็นทั่วไปอะครับ figure ก็จะมีการให้แสงเงา มีการลงสีที่แบบเป็น curve เป็น shape นะครับผมก็สวยงามผมว่าน่าจะโอเคอยู่กับงานนี้นะครับผมก็กล่องค่อนข้างจะใหญ่ เพราะถ้าเกิดเป็นแบบสีมังงะกล่องจะเป็นสีดำเหมือนที่เราคุ้นตานะ อันนี้เป็นสีขาวก็คือสีปกติว่าง่ายๆ แต่ก็ไม่เชิงเป็น original นะ เพราะว่างานนี้จะออกมาทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะ The Blood เป็น original เป็นงานขาวดำแล้วก็เป็นเอ่อ two dimension นั่นคือเป็นสีการ์ตูนนั่นเองนะฮะ โอเคมา นี่ให้ดูรอบๆกล่องก่อน กล่องก็ใหญ่ๆ อันนี้เป็นล็อตของดิมทอยนะ ก็คือเป็นแมวส้ม นี่โตเอ Animation เห็นไหมครับ เป็นแมวส้มนั่นเองนะฮะ ก็ถ้าเกิดเป็นล็อตญี่ปุ่นก็จะเป็นกล่องสีดำใช่ไหมโอเคมา เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับให้ดูให้ดูด้านหน้าก่อน อันนี้คือด้านหน้ากล่องนะครับ นี่ด้านหน้ากล่องนะฮะ อันนี้คือด้านหลังกล่องนะครับ ก็คล้ายๆกันแต่ว่าสลับ position ของตัวหนังสือไว้นะฮะ แล้วก็ด้านข้างไอเห็นไหมฮะ ซูมเข้ามาใหญ่นิดนึงกับอีกหนึ่ง pose แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นชื่อของรุ่นชื่อของงานนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้แกะงานใหญ่ๆ อันนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคมาผมจะเริ่มลงมีดเลยนะฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตัวนี้ ตัวเก่าผมก็มีนะโกคูตัวแรกที่เขาออกมาเลยเพราะว่าผมเพิ่งจะจัดไป แต่ว่าราคาค่อนข้างจะโหดอยู่ประมาณนึงเลยแต่ค่อยว่างๆค่อยมาแกะให้ดูย้อนหลังแล้วกันนะฮะ เอาตัวใหม่ไปก่อนตึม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 อ้าวอุ้ยอุ้ยเกือบร่วงไปโดนทีวี นี่นะครับ ด้านใน โอ้ใหญ่บึ้ม เปิดไปพร้อมๆกันเลย นี่แบกเป็นบาซูก้าดึงออกมา ดึงออกมา ออกมาดิ อืมนี่เท่ากับดัมเบลหนึ่งข้าง นี่บอแบนะครับในกล่องไม่มีอะไรแล้ว ก็โยนไปไว้ข้างๆแล้วกันปุ้มฮะนี่นะครับ ด้านในกล่องเป็นอย่างนี้ สลับซับซ้อนนิดนึงนี่ โดนหน้าแล้วไม่ละหรอพอดีนี่ของอยู่ในนี้ มาแกะดูกันเลย อืม อยากเห็นความสวยงาม ความใหญ่ ความทะลักแล้วโอ้โห ทะลักจริงว่ะผมขอวางก่อนนี่อ่ะให้ดูข้างๆใหญ่มากมือผมแบบกำไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวแกะออกมานึกว่าเขาจะแยกถุงมาเขาให้มาเป็นถุงเดียวกันนะอ่านี่อ่ะผมยกให้ดูเลยแต่ว่ามันจะค่อนข้างจะแบบนิดนึงนะนี่นะครับอุปกรณ์ที่อยู่ด้านในนะเป็นอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาแกะพลาสติกดูกันเลยแต่ว่าหนักอยู่นะ
This'll be a good match.
มาเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันแต่ละชิ้นเลยนะครับก็ชิ้นแรกนะครับตัวมันใหญ่อะฐานมันก็ต้องใหญ่นี่นะครับเป็นฐานค้ำเท้าของซุนโกคูนะฮะนี่นะครับสีเหลืองนะครับแล้วก็มีมี number อยู่ตรงนี้ด้วย เห็นไหมฮะมาครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับผมก็เป็นในส่วนของหางฮะ เห็นไหมครับ กุนสี่ต้องมีหางนะฮะนี่ยาวๆเลยเหมือนนี่เหมือนกันนะอะไรวะหมูแท่งอะแบบ เออเจ้าสัวนะหมูแท่งเจ้าสัวโอเคแล้วมาชิ้นต่อไปนะครับผมอุ้ยหนัก เป็นท่อนล่างนะครับของซุนโกคูนะฮะเห็นไหมฮะน่าแล้วก็มีโบตรงข้างหลังเพราะว่าต้องเอาไว้เสียบหางนะชิ้นส่วนนี้เหมือนเขาจะถ่วงมาเพราะว่ามันค่อนข้างจะหนักเลยนะตัวมันใหญ่อะเพราะฉะนั้นฐานมันก็เลยต้องแบบแน่นๆนิดนึงนะฮะอันนี้เข้าใจได้สวยนะดูมีอะไรดูดูผ้าเนี่ยความยับความผ้าเนี่ยแบบเยอะแยะไปหมดนะแล้วก็ไอ้ตรงยับนี่ก็เขาก็แบบบลัดสีดำๆมาด้วยนะเห็นไหมให้มันดูแบบเก่าๆนิดนึงเออไม่ได้เป็นแบบสีเดียวกันทั้งอันนะมันจะดูแบนๆอันนี้เขาทำมาเป็นมิติไว้ให้เรียบร้อยอันนี้ตกใจถ้าเกิดไม่มีหางผมตกใจนะ <laughs> โอเคมาชิ้นต่อไปนะครับผมเขาใส่เป็น bubble มา <laughs> อย่างนี้เลยเป็นกุนหัว bubble นะมาเดี๋ยวเรามาแกะ bubble ไปพร้อมๆกันนะครับว่าข้างในมันจะเป็นยังไงตรงปกหรือเปล่า โอเคนี่ตัดออกมาแล้วครับ ว้า โอ้ ใหญ่เบิ่มเบิ่มไปเลยดูความงามนะครับของ texture เสื้อขนขนแล้วก็ใบหน้าแล้วก็ผมนี่แบบสวยจังว่ะ อืมสวยจังว่ะดูดิผมเนี่ยเออผมนี่นะไม่ใช่ผมนี่นะสวยอ่ะแล้วดูแบบผมพลิ้วด้วยนะอ่าผมพลิ้วนะ เอ้ยผมว่า The Blood สวยนะดูตรงหน้าดูแผงอกเลยเขาลงสีมาแบบสวยเลยอ่ะกล้ามท้องเห็นปะเขาไล่จากจากเข้มนะตรงนมนะตรงกล้ามนะไล่จากเข้มนะครับแล้วก็ไปตรงส่วนนูนๆขาวๆอ่าก็จะเป็นสีขาวและหน้าก็ดู ไล่สีดีมากอ่ะตรงคอนี่แบบอือ เห็นเลยว่าแบบไล่ สีขึ้นไปจนถึงคางนะดูดูเดือดมากดูเดือดมากโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมลองมาประกอบให้ดูเลยแล้วกันนะฮะรู้สึกว่าภาคร่างสีนี่จะมาจากเรื่องเอ่อ Dragon Ball จี ที นะซึ่งผมก็รอสมากครับกับตอนนี้นะฮะกับ จี ที นะมาครับวิธีการประกอบก็ไม่น่าจะยากอะไรมากมายนะจ๊ะก็แค่เอาเสียบเสียบเสียบมาอุปกรณ์มีไม่เยอะเท่าไหร่ผมจะเริ่มจากการเอาท่อนบนเสียบไปที่ท่อนล่างอันนี้ก่อนนะครับ จะเสียบง่ายไหมอ่ะมันใหญ่ดีจังเว้ยอ๋อแต่ถ้าเกิดตรงล็อกแล้วก็มันจะเข้ากึกเลยนะพยายามยัดเข้าไป อุ้ยแน่นแน่นแน่นมันใหญ่อะ <laughs> แล้วผมมันก็แบบกันมือผมออกมาโอ้เสียบยากว่ะ <laughs> กลัวหักน่าจะยากนิดนึงอะดูเดี๋ยวผมเล็บยาวผมกลัวไปโดนฟิกอะน่าจะได้แล้วน่าจะสุดประมาณนี้นี่โอ้โหตัวใหญ่มากตัวใหญ่บึ้มเลยเห็นไหมครับ นี่ขนาดแบบก้าวเท้าไปข้างหน้านะแล้วถ้าเกิดไม่ก้าวยืนตรงๆนี่เราจะแบบสูงเลยทีเดียวล่ะเออดูความงาม ความสวยนะฮะแล้วเดี๋ยวก็มาเสียบหางนะครับผมนี่ หางนี่เสียบไปเลย น่าจะเข้าง่ายๆเลย หางต้องตั้ง นี่เข้าแล้ว หางทะลุกางเกงออกมาซึ่งไม่ไม่รู้ทะลุออกมาได้ยังไงนี่นะครับกุลร่างสี่งาน เอส เอ็ม เอส พี นะฮะ ตัวใหญ่มากอ่ะดูดิเทียบกับหน้านี่แบบเห็นไหม เทียบกับหน้าผมนี่แบบตัวแบบใหญ่เท่าหน้าเลยอะเผลอๆใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะขนาดหัวผมโตแล้วนะเออแล้วก็ความสวยเนี่ย detail detail เป๊ะมากอะแม้ขนาดแบบเห็นไหมคุณเห็นอะไรไหม หลังมือเนี่ยเห็นไหมเห็นเส้นเลือดไหม ปุดออกมาเออเนี่ยงานเขาเรียกว่างาน High Quality ของ Banpresto โดยแท้จริงมี texture ของข้อต่อนิ้วมีอะไรแบบเป๊ะๆแล้วดู texture ของเสื้อไม่ใช่เสื้อสิขนลิงอะ สวยอะสวยไปหมดเลยอะแล้วตัวใหญ่มากอะเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบขนาดให้ดูแล้วกันว่าขนาดของงานนี้มันใหญ่หรือว่าสูงกว่างานอื่นๆยังไงนะครับผมจะเริ่มจากงานของเอ่อ Maximatic ก่อนนะครับก็เป็นเรื่อง Dragon Ball เหมือนกันนะฮะเป็นโกคูเหมือนกันหรือโงกุลเหมือนกันอันนี้ถือไว้นะผมจะถือไว้ให้ดูนะนี่ เห็นไหมครับความใหญ่มันต่างกันเลยอาจจะดูเหมือนใกล้เคียงนะแต่มาดูด้วยสายตาจริงๆนี่แบบไอตัว Maximatic นี่คือเล็กไปเลยนะอ่า Maximatic ผ่านไปแล้วผมขอเอามาเทียบกับงานที่มันใหญ่ขึ้นกว่า Maximatic นะฮะซึ่งเป็นงานใหญ่ที่สุดแล้วถ้าไม่เทียบกับงาน เอส เอ็ม เอส พี นี้นะมันต้องเป็นแกริสต้าใช่ไหมล่ะอ่าผมจะให้เทียบกับตัวนี้กุล ร่างสาม นี่ร่างสามแกนดิสต้าว่าใหญ่เลยนะเห็นไหมฮะตัวนี้ผมว่าก็ว่าใหญ่เลยนะแต่ว่าถ้าเทียบกันจริงๆในส่วนของ เอส เอ็ม เอส พี ผมว่าน่าจะใหญ่กว่านิดนึงไม่เยอะไม่เยอะแต่ว่าใหญ่กว่าแน่นอนเพราะว่าผมดูจากเทียบจากกล้ามแต่ยังไงก็การันตีว่าสูงกว่าแน่นอนนะครับกับงานของ เอส เอ็ม เอส พี นี่แกนดิสต้านะฮะเทียบกันให้ดู เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมยังไงผมว่าอันนี้ถ้าเกิดยืนตรงๆก็ใหญ่กว่าแน่นอนอือฮึเป็นไงล่ะงานนี้สมควรต้องมีนะฮะกับงานซุนโกคูร่างสี่ซูเปอร์ไซย่าสี่นะครับผม ดูเท่ไปอีกแบบ จริงๆมันก็ออกมาหลายแบบนะสำหรับงานจาก Dragon Ball จี ที นะ แต่ว่าผมก็ไล่ๆเก็บไป แต่ตัวเนี้ยด้วยความที่เป็นงานของ เอส เอ็ม เอส พี มันก็เลยต้องจัดนะ อันนี้ผมบอกแล้วว่าผมจะต้องเก็บให้ครบทุกตัวนะครับผมกับงานนี้ แม้ราคามันจะสูงกว่าโมเดลทั่วๆไปนะฮะผมก็เพื่อคนดูนะผมทำได้ นี่สำหรับใครที่อยากซื้อนะครับผมตอนนี้รู้สึกว่าทางดิมทอยก็ยังคงมีอยู่ในสต็อกนะ ก็รีบไปหาซื้อนะครับ ก่อนที่มันจะขาดตลาดและทำให้แบบราคาพุ่งขึ้นไปแพงเหมือนไอ้กุนตัวแรกที่มันออกมานะครับผมก็ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าต้องมีนะครับ เพราะว่าผมแทบจะหาที่ติอะไรไม่ได้เลยนะ สีเรื่องสีลงสีเลอะนี่แทบไม่มีเลยนะ อาจจะมีแค่ตรงหน้าอกที่แบบเป็นฝุ่นดำๆนะ แต่เช็ดไม่ออกแค่นั้นแหละ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาเลย สามารถไปตั้งโชว์สวยๆได้เลยกับงานของ เอส เอ็ม เอส พี นะครับผมก็ยังไงวันนี้ก็มาพูดคุยให้ฟังเยอะแล้วสำหรับตัวของกุนสี่นะฮะผมก็เดี๋ยวตัวหน้าจะเป็นตัวอะไรจะเป็นงานตัวใหญ่ๆอย่างนี้อีกหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะดูให้แล้วกันนะครับผมยังไงวันนี้ผมกับกุนสี่ขอลาไปก่อนอ่ะอย่าลืมยังไงก็อย่าลืมใส่ฐานด้วยนะครับผมเพราะว่าเขาให้ฐานมาด้วยโอเคฐานใส่ง่ายนะครับผมใส่ไปที่เท้าซ้ายนะครับผมของโกคูเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับยังไงวันนี้ผมกับซุนโกคูร่างสี่นะฮะผมอ่ะผมแถมเป็นแกนดิสต้าโกคูไปให้ด้วยก็ขอลาไปก่อนแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นตัวอะไรยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ